คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่อง สูตรหวยเจ็ดแปดเก้า ปักหลักหน่วยบนนะครับ มีให้สองสูตรเหมือนเดิม สูตรแรกนะครับเป็นสูตรเก่าใช้ต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับ เข้ามาด้วยกันแล้ว สิบหก งวด สูตรก็คือหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยบน บวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่ง ใช้สามหลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่ห้าตัวก็จะได้ห้าเลขนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ เป็นสูตรใหม่ เข้ามาด้วยกันสิบงวดนะครับ สูตรนี้จากสถิติย้อนหลัง สูตรคือหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวกศูนย์บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สี่หลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่ห้าตัวก็จะได้เป็นห้าเลข จับชนกันเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองสูตร แต่ละงวดนะครับ ก็อาจจะเหลือสองเลขบ้าง สามเลขบ้าง สี่เลขบ้างนะครับ ดูตัวอย่างกันนะครับ งวดวันที่สิบหกกันยานะครับ จากสองสูตรนี้ ใช้ผลวันที่หนึ่งกันยาเป็นตัวตั้ง สามบวกห้า บวกหก สามบวกห้าได้แปดนะครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ ใช้เลขสี่นะครับบวกกับเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ได้สิบนะครับ ก็ใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่ง ต่อที่สูตรที่สอง สาม บวกห้า บวกหนึ่งบวกหนึ่ง สามบวกห้าได้แปดนะครับแปดบวกหนึ่งเก้า เก้าบวกหนึ่งสิบ ใช้เลขศูนย์นะครับไปบวกกับเลขคงที่ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ก็ห้านะครับบวกหนึ่งคงที่ได้หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า หกเป็นของสูตรที่สอง จับคู่กันนะครับ เลขสี่นะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวต่อมาเป็นเลขหก เลขเจ็ดมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขศูนย์ หนึ่งตัวนะครับมีด้วยกันทั้งสองสูตร งวดนี้ชนกันนะครับเหลืออยู่สามเลขสี่หกศูนย์ ผลวันที่หนึ่ง ผลวันที่สิบหกนะไม่ใช่วันที่หนึ่ง สิบหกกันยายนนะครับรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ เลขท้ายสองตัวห้าแปด เรา อยู่ที่หน่วยบนนะครับเลขหก ตรงนี้นะครับเลขหก ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับหาวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบหกกันยายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หกเลขท้ายสองตัวห้าแปด หกบวกสี่บวกหก หกบวกสี่ได้สิบนะครับสิบบวกหก สิบหก ใช้เลขหก หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสามคงที่สิบสองนะครับใช้เลขสอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม หกแปดเก้าสองสาม ต่อไปสูตรที่สอง หก บวกสี่ บวกแปดบวกแปด หกบวกสี่ได้สิบนะครับสิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหก ใช้เลขหกนะครับ หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกสองคงที่แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง ก็หนึ่งนะครับบวกกับหนึ่งคงที่ได้สอง หกแปดศูนย์หนึ่งสอง บวกสูตรกันอีกทีนะครับสูตรแรกสามหลักนะครับมีหลักร้อย บวก สิบบนบวกหน่วยบนรวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สูตรที่สอง สี่หลัก มีหลักร้อยบวกสิบบนบวก หน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกเลขคงที่นะครับ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ได้ครบแล้วก็มาจับคู่กันนะครับ ตัวแรกนะครับเลขหกนะครับ เลขแปดนะครับอีกหนึ่งตัวเลขเก้ามีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขสอง สองมีด้วยกันสองสูตร เก้ากับสามมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งก็ไม่ใช้นะครับศูนย์กับหนึ่งมีเฉพาะสูตรที่สองก็ไม่ใช้ ชนกันเหลือสามเลขนะครับเก้า หก หก แปด สองนะครับ พูดผิด ไปดูผลกันนะครับหนึ่งตุลาคมรางวัลที่หนึ่งออกแปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปด เลขท้ายสองตัวเจ็ด เจ็ด หน่วยบนออกเลขแปดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ ต่อไปเป็นสถิตินะครับฝั่งซ้ายสูตรที่หนึ่งนะครับ ฝั่งขวาเป็นของสูตรที่สอง ห่างกันถึงหกงวดนะครับสองสูตรนะครับ ยกตัวอย่างงวดนี้นะครับสูตรที่หนึ่งได้เก้า หนึ่ง สอง ห้า หก สูตรที่สองได้สาม ห้า เจ็ด แปด เก้าตัวเลขที่เหมือนกันก็จะมีเลขห้า เลขเก้า หนึ่ง สอง หกมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับสาม เจ็ด แปดก็มีเฉพาะสูตรที่สอง ชนกันเหลือสองเลขนะครับห้ากับเก้าเข้ามาเป็นเลขเก้านะครับ งวดนี้สูตรที่หนึ่งได้สอง สี่ ห้า แปด เก้า สูตรที่สองได้เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม ตัวเลขที่เหมือนกันก็จะเป็น เลขสอง เลขเก้า สี่ ห้า แปดเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับหนึ่ง สาม เจ็ดก็มีเฉพาะสูตรที่สอง ชนกันเหลือสองเลขนะครับงวดนี้เข้ามาเป็นเลขสอง สถิตินะครับงวดที่เก้าถึงงวดที่สิบหกนะครับของสูตรที่หนึ่งกับงวดที่สามถึงงวดที่สิบของสูตรที่สอง งวดนี้นะครับ เก้า หนึ่ง สอง ห้า หก สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองได้เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม ตัวเลขที่เหมือนกันก็จะเป็นเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสอง สามเลขนะครับงวดนี้ ก็เข้ามาเป็นเลขสองนะครับแบบนี้นะครับ งวดไหนที่ไม่จับชนให้ดูนะครับ ก็ลองจับชนเองดูได้นะครับ เรามาหาวันที่สิบหกตุลาคมกันเลย ใช้วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นตัวตั้ง ตอนที่หนึ่ง แปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปดเลขท้ายสองตัวเจ็ด เจ็ด เก้าบวกเจ็ดบวกแปด เก้าบวกเจ็ด สิบหกนะครับสิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ ใช้เลขสี่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่หก หกบวกหนึ่งคงที่เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ได้สิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งนะครับสูตรแรกได้สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หาสูตรที่สอง เก้า บวกเจ็ด บวกเจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับสิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้สามสิบ ใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ห้านะครับแล้วก็ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก สูตรที่สองก็จะได้ศูนย์ สอง สี่ ห้า จับคู่กัน เลขสี่ มีด้วยกันทั้งสองสูตรนะครับ เลขหก เหมือนกันนะครับมีด้วยกันทั้งสองสูตร เลขเจ็ด มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง ตัวต่อมาเป็นเลขศูนย์นะครับ เจ็ดกับหนึ่งมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับสองกับห้าก็มีเฉพาะสูตรที่สอง ชนกันเลยอยู่สามเลขนะครับงวดนี้สี่ หก ศูนย์ สรุปนะครับ ปักหลัก หน่วยบน ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เลขสี่เลขหกแล้วก็เลขศูนย์นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ครบแล้วนะครับสูตรปักหลักนะครับ ห้าหลักด้วยกันนะครับหลักร้อยสิบบนหน่วยบน สิบล่างหลักก้อนหน่วยล่าง ทุกสูตรก็ไปสู่จากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้ อยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ